ครับ สวัสดี พี่ทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็ มีพระอรหันต์มาให้ชมอีกแล้ว วันนี้ก็รับเข้ามาชุดใหญ่เลยนะครับ จริงๆรับมา10องค์นะครับ รับมา10องค์ แต่อีก5องค์ก็คือส่งไปเลี่ยมกรอบนะครับ ส่งไปเลี่ยมกรอบก็จะแบ่งให้ ลูกหลานนะครับ จะแบ่งให้ลูกหลานญาตินะครับ ไปห้อยบูชากัน ตอนนี้ผมก็ติดมืออยู่5องค์นะครับ5องค์ อีก5องค์ส่งไปเลี่ยมเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็จะมาแบ่งชมกัน ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณพี่สาวใจดีนะครับ แบ่งมานะครับ แบ่งมาให้น้องนะครับ เมตตาแบ่งมาให้น้องได้บูชา ได้เก็บไว้บูชานะครับ เป็นพิมพ์พระอรหันต์ เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับ เป็นเนื้อเหล็กเปียก ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกันทุกองค์นะครับ เหมือนกันทุกองค์ ครับ เหมือนกันทุกองค์ ต่างกันแค่บางองค์ น้ำทองไหลมาก น้ำทองไหลน้อยนะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกผสมทองคำ ครับ บางองค์ น้ำทองไหลมากก็จะออกสีทองทองหน่อย บางองค์น้ำทองไหลน้อย ก็จะออกสีทองน้อยนะครับ แต่ก็ สวยสวยครับ สวยมันแล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ชอบเนื้อแบบเป็นเนื้อดิบๆ ก็คือไม่เปียกทองมากนะครับ ก็ดูแล้วมันขลังครับ ดูแล้วขลัง ส่วนผมก็ชอบหมดนะครับ ขอให้เป็นพระของหลวงปู่ผมชอบหมดนะครับ สภาพแบบไหนผมก็ชอบหมดนะครับ พี่ท่านไหนมีก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมรับเช่าครับ ผมรับเช่า ถ้าราคาจับต้องได้ผมรับเช่าครับ เก็บไว้นะครับ มีมา5องค์มี5องค์ อีก5องค์ก็ส่งร้านเลี่ยมกรอบเรียบร้อยครับ วันนี้ก็จะส่งไปเลี่ยมอีกนะครับ วันนี้ รอชุดนั้นเสร็จก็จะส่งชุดนี้ไปเลี่ยมกรอบอีก ครับ เลี่ยมกรอบเก็บผิวไว้ นะครับ เป็นพิมพ์พระอรหันต์นะครับ วัดป่าด่านวิเวก แบบนี้นะครับ ถ้ามีก็ทักหาผมได้นะครับ หรือเป็นรุ่นอื่นๆก็ ผมก็รับเช่าเหมือนกันนะครับ ด้านหลัง จะมีอักขระยันต์ แบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกองค์ ครับ เหมือนกันทุกองค์ รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊ เก๊ยากครับ เพราะว่าพระทำแบบนี้เก๊ยากครับ พี่ท่านใดมี จะแบ่งปันทักหาผมได้ครับ <coughs> ก่อนผมก็ได้มา10องค์ นะครับ10องค์ ใส่กรอบแล้วสวยมากนะครับ พระอรหันต์ขนาดก็ ผู้ชายห้อยได้ ผู้หญิงก็ห้อยสวยครับ ไม่ได้ใหญ่มากครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่ ขนาดไม่ใหญ่ ความสูงก็ เท่าๆกันกับพระแก้วนะครับนี่ครับ ความสูงพอๆกันเลยนะครับ พระแก้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะสูงประมาณ 2.5 เซนนะครับ 2.5 เซน พระอรหันต์นี่ก็จะอยู่ประมาณ 2 เซนนะครับ 2.2 2.3 ถ้าผมจำไม่ผิด นะ เพราะว่าพระแก้วท่านจะมีเกศ ครับ มีเกศที่สูงนะครับ ก็มาแบ่งปันพี่ๆชมกันครับวันนี้ ครับแบ่งปันพี่ๆชมกัน ผมรับเช่าจริงนะครับ ผมรับเช่าจริง ไม่ได้โกหกนะครับ ถ้ามีก็ ทักหาผมได้ แอดไลน์มาเลยนะครับ แอดไลน์มาเลย มีเบอร์ไลน์อยู่ในช่องนะครับ มีเบอร์ไลน์อยู่ แอดมาทักพูดคุยกันได้ครับ ไม่ได้เช่าหากันไม่เป็นไรครับ พูดคุยสอบถามได้นะครับ องค์นี้ก็ต้องขอบคุณพี่สาวมากเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ 8 องค์นะครับ แล้วก็อีก2องค์ ก็เป็นของพี่สาวใจดีเหมือนกันนะครับ รวมกัน10องค์ นะครับ ได้มา ก็จะเก็บไว้บูชานะครับ ก็จะเก็บไว้บูชา ใครมีรุ่นอื่นก็ทักหาผมได้นะครับ นอกจากรุ่นนี้ทักหาผมได้ ผม รับเช่าหมดนะครับ พระของหลวงปู่นะครับ ถ้า โอเคราคาจับต้องได้ราคา ตกลงกันได้ ผมก็รับหมดนะครับ ไม่เกี่ยงสภาพนะครับ จะสภาพแบบไหนก็ผมก็ รับหมดนะครับ สวยมากสวยน้อย จะแตกจะหักจะบิ่นผมเอาหมดนะครับ ส่วนราคาก็ต้องตามสภาพนะครับ ต้องตามสภาพ ตามสภาพความสวยนะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ เป็นพิมพ์พระอรหันต์ นะครับ จมูกโด่งเลยนะครับ คือพี่เขาเก็บพระดีนะครับ พี่เขาเก็บพระดีมากนะครับ ก็ทุกองค์ที่เอามาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เอามาแบ่งปันพี่ๆชมกันนะครับ วันนี้เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ช่วงนี้ผมได้มาเยอะมากนะครับ ได้มาเยอะมาก รวมๆกันก็น่าจะ10กว่าแล้วนะครับ10กว่าแล้วนะครับ ผมก็เก็บนะครับ เก็บ ก็มี แบ่งเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ลูกๆหลานๆนะครับ ลูกหลานญาติคนในครอบครัวนะครับ แบ่งกันห้อย คนละองค์ มีติดตัวไว้นะครับ คุณแม่ผมก็ห้อยนะครับ คุณแม่ผมห้อยพระแก้วนะครับ คุณแม่ผมห้อยพระแก้ว แบบนี้ผมรับเช่าหมดนะครับ ทักมาหาผมได้นะครับ ไม่ได้เช่าหากันพูดคุยสอบถามกันก็ได้นะครับ หรือจะ ทักมาหาผมได้นะครับ ว่าพระองค์นี้แท้ไหมแท้ไหมของหลวงปู่นะครับ ผมดูให้นะครับ ผมดูให้ฟรีนะครับ ผมดูให้ฟรี นะครับ ผมไม่ใช่เซียนพระนะครับ บอกไว้ก่อน แต่ผม เป็นคนที่ศรัทธานะครับศรัทธาในหลวงปู่นะครับ ศรัทธาเลื่อมใสหลวงปู่มากๆนะครับเพราะผมไปกราบท่านบ่อย แล้วก็ไปฟังท่านเทศนาธรรมที่วัดบ่อยนะครับ ไปทำบุญที่วัดบ่อย นะครับก็เลยเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวของหลวงปู่ท่านนะครับ ผมก็เลยเก็บสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ เอาไว้ให้คนในครอบครัว นะครับ ได้บูชากันไว้ติดตัวกัน นะครับ ครับพี่ๆท่านใดมีก็ทักหาผมได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณไปยังพี่สาวใจดีด้วยนะครับ ที่แบ่งปันพระอรหันต์มาให้น้องนะครับ ได้เก็บได้บูชานะครับ ก็มีโอกาสก็คงได้ไปเที่ยวหาก็คงได้เจอกันอีก นะครับ ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับ ในวาระ ดิถีนะครับ จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ พี่ๆทุกท่านนะครับรวมถึงพี่สาวใจดีนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ครอบครัวอุดมมั่งมีไปด้วยโภคทรัพย์ และร่างกาย แข็งแรงทุกประการนะครับปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้บารมีของหลวงปู่คุ้มครอง พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ